คุณสุตาและคุณกุณธิดาครับประชาชนในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ได้ให้ข้อมูลกับทางจังหวัดนะครับว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้พบโดรนต้องสงสัยบินอยู่เหนือบริเวณศูนย์อพยพรวมถึงสถานที่สำคัญและจุดปะทะบริเวณชายแดนด้วยครับขณะนี้ทางจังหวัดได้ยกระดับการตรวจสอบครับ และจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ณขณะนี้อยู่ภายในศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์นะครับด้านหลังจะสังเกตเห็นนะครับว่ามีจอภาพยนตร์ขนาดใหญ่ที่ทางจิตอาสาได้เดินทางมามอบความสุขและคลายความเครียดให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยการรับชมภาพยนตร์ในค่ำคืนนี้ครับ บรรยากาศที่ศูนย์อพยพแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ที่รองรับผู้อพยพมากกว่า 8,000 คน ทางเจ้าหน้าที่ยังช่วยกันดูแลและจัดเตรียมอาหารให้ประชาชนครบ 3 มื้อ ซึ่งเป็นกิจวัตรประจำวันของผู้อพยพและเจ้าหน้าที่ต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน โดยเข้าสู่วันที่ 10 ประชาชนส่วนใหญ่เริ่มปรับตัวได้ และเข้าใจกับสถานการณ์ แต่อยากให้ทุกอย่างกลับสู่ภาวะปกติเพื่อกลับไปทำงาน และตลอดทั้งวันมีประชาชนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนนำสิ่งของมามอบให้ผู้อพยพเพื่อเป็นกำลังใจ โดยเฉพาะมูลนิธิปอเต็กตึงที่นำที่นอนอาหารแห้งเครื่องใช้ที่จำเป็นอย่างรองเท้าแตะมามอบให้ ทั้งนี้ศูนย์อพยพแห่งนี้มีพื้นที่กว้าง จึงทำให้ครอบครัวรวมไปถึงผู้อพยพได้ทำกิจกรรมร่วมกันทั้งการออกกำลังกายเป็นต้น อีกทั้งในบริเวณแห่งนี้ยังมีจิตอาสานำหนังกลางแปลงเข้ามาฉายเพื่อสร้างความบันเทิงผ่อนคลายความเครียดให้กับประชาชนในศูนย์อพยพ โดยเฉพาะเจ้าของหนังกลางแปลงได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับว่าทำอาชีพนี้มากว่า 40 ปี และเป็นคนจังหวัดสุรินทร์และได้เดินทางมาวันนี้เนื่องจากว่าอยากช่วยเหลือประชาชนในสิ่งที่ตนเองทำได้และถนัดจึงเดินทางมามอบความบันเทิงความสุขให้กับผู้อพยพในศูนย์แห่งนี้ด้วยการฉายภาพยนตร์โดยจะเริ่มฉายตั้งแต่ช่วงมืดจนถึงเวลาประมาณ 23 นาฬิกาและนำสิ่งของมามอบให้เป็นกำลังใจแก่ผู้อพยพด้วย
เราเห็น ผู้อพยพพ่อแม่พี่น้องที่มาที่นี่น่ะ ยังเครียดกันอยู่ เราก็มีที่จริงเราหวังตั้งนานแล้วแต่ว่ามันยังไม่มีจังหวะพอดีวันนี้มีจังหวะก็เลยอยากเอาหนังกลางแปลงนะในจังหวัดสุรินทร์ของเรานันทวันภาพยนตร์เนี่ยอยากให้พ่อแม่พี่น้อง ได้คลายเครียดคลายกังวลนะฮะได้ผ่อนคลายในการได้ดูหนังกลางแปลง
ส่วนบรรยากาศในพื้นที่ปะทะในจังหวัดสุรินทร์วันนี้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและส่วนที่เกี่ยวข้องได้เร่งตรวจสอบพื้นที่พบว่ามีกระสุนปืนใหญ่แบบจรวดของกัมพูชาข้ามมาตกยังฝั่งไทยโดยเฉพาะอำเภอพนมดงรักที่สำรวจพบแล้ว 141 ลูกและพบว่าเป็นจรวดที่ยังไม่ทำงานตกในพื้นที่จำนวน 6 ลูกส่วนใหญ่จะตกลงในถนนและพื้นที่ทางการเกษตรแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเพิ่มเติมของประชาชนในพื้นที่ครับ และซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่กำลังเร่งสำรวจอย่างเต็มที่ทำการเก็บกู้ต่อไปโดยไม่อนุญาตให้ประชาชนในพื้นที่เข้าพื้นที่เนื่องจากความปลอดภัย และส่วนตามประกาศของกองทัพบกห้ามบินโดรนในจังหวัดสุรินทร์เป็นพื้นที่ห้ามบินทีมข่าวได้ข้อมูลจากผู้อพยพและชาวบ้านว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาได้ยินเสียงการยิงปืนดังในเมืองเป็นชุดใกล้กับศูนย์อพยพบางจุดและพื้นที่ชั้นในที่สำคัญโดยประชาชนได้พูดคุยกันว่าน่าจะเป็นเสียงการยิงสกัดโดรนตามข้อมูลจากทางราชการได้ประกาศไว้โดยชาวบ้านได้ให้ข้อมูลว่าขณะนี้มีความกังวลเป็นอย่างมากเนื่องจากว่ากลัวเป็นโดรนสอดแนมหรือเป็นโดรนที่มุ่งเอาชีวิตผู้บริสุทธิ์ตามข้อมูลที่แชร์กันจึงอยากให้ทางการและเจ้าหน้าที่จัดการขั้นเด็ดขาดหรือมีข้อเท็จจริงอย่างไร ช่วยแจ้งให้ประชาชนได้รับทราบเพื่อความอุ่นใจครับ
เหมือน ตู้มดังสองครั้งแหละ กับลูกสาวอ่ะ ก็เลยบอกว่าเสียงเงียบๆหน่อยสิว่างี้ ก็เลยถามแล้วถามลูกด้วยถามแฟนด้วยได้ยินแกก็ว่างี้เนาะทีนี้เสียงเงียบๆหน่อยสิฟังอะไรไม่รู้เรื่องว่างี้เขาก็เงียบทีนี้ก็เข้าไปในห้องนอนก็ได้ยินอีก ลูกชายก็อ่านหนังสือก็เลยบอกว่า จะพูดทำไมอะไรบ่อยแบบต่างคนต่างกลัวอย่างเงี้ย ก็เลยว่านอนไปว่างี้
พี่แล้วทีนี้เขาบอกว่ามีโดรนในทีนี้พี่ได้ยินเสียงปืนจริงแต่ว่าภาพเนี่ย ตอนนี้เรายังไม่เห็นภาพจะมีคนพูดกัน
ค่ะ
ครับและขณะนี้ทางเจ้าหน้าที่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับโดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองได้ฝากประชาสัมพันธ์มานะครับว่าหากค่ำคืนนี้พบโดรนต้องสงสัยบินในจังหวัดสุรินทร์และพื้นที่ใกล้เคียงสามารถแจ้งได้ที่สายด่วน 1374 ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อเข้าทำการตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ครับและนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดสุรินทร์ครับคุณกุลธิดาและคุณสุตาครับ